สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาพบกับ อะไรเอ่ย อันนี้นะครับ จะมีเครื่องเทสวัด คุณภาพของน้ำนะครับ หน่วยออกจะมาเป็น ความบริสุทธิ์เป็นหน่วย ppm part per million นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบระหว่างน้ำ ที่มาจากน้ำก๊อกน้ำประปาเราเนี่ยนะครับ ว่า ใช้เครื่องมือวัด ที่ซื้อมาจาก Lazada 100เมื่อเทียบแล้วเทียบกับ น้ำกรองนะครับ น้ำกรอง อันนี้เครื่องกรองที่ติดที่คอนโด โอเค อันนี้น้ำกรองที่ติดที่คอนโด นะครับ อันนี้เป็นน้ำกรอง 5 ขั้นตอนแบบ RO นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่างที่เรียนว่า สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ก็ทำให้เราไม่ต้อง ไปขนของเข้าครัวซื้อของเข้าบ้านโดยที่การไปซื้อน้ำนะครับ เทียบกัน2แก้ว เดี๋ยวจะมาวัดคุณภาพน้ำ ให้ดูกันนะครับ ไอตัวเครื่องมือเนี่ยวัดมันจะคล้ายๆกับ conductivity นะครับ มีแกนเหล็ก2แกน แล้วก็วัดค่าความบริสุทธิ์ของน้ำ เปิดก่อน โอเคค่าพอเปิดมาจะเป็น00นะครับ หน่วยเป็น ppm ทีนี้แก้วนี้คือน้ำที่มาจากน้ำประปานะครับ ส่วนแก้วนี้ เป็นแก้วที่มาจากน้ำกรอง RO 5 ขั้นตอนนะครับ เราเริ่มจากน้ำกรอง RO ก่อน นะครับ เราก็จุ่มตัววัดเข้าไปที่ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน มองเห็นไหม ค่าก็คือหน่วย ต้องดูด้านนี้นะครับ ก็คืออ่านค่าได้010ก็คือ10 ppm นะครับ ก็คือ10 ppm เห็นไหม เนี่ย ppm ส่วนความบริสุทธิ์ก็คือ10ส่วนใน1ล้านส่วนนะครับ โอเค ทีนี้เรามาวัดในน้ำประปาบ้าง ได้คุณภาพน้ำประปาขึ้นมาเป็น เท่าไหร่เอ่ย 279 นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกินประมาณ 200 เนี่ย คุณภาพน้ำกินไม่ได้นะครับ ไม่ค่อยบริสุทธิ์นะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาใหม่ ต้องให้เป็นศูนย์ก่อนงี้ แล้วจุ่มกลับมางี้ ก็ได้ประมาณ 12 นะครับ 10 11 12 อันนี้คือความบริสุทธิ์สูงสุดเลย มันจะมี range อยู่คู่มือบอกว่า ต่ำกว่า 50 ถือว่าบริสุทธิ์มาก ต่ำกว่า 200 พอทานได้นะครับ 200 ขึ้นไปไม่ควรดื่มนะครับ อันเนี้ยคือถ้าเราจะพิจารณา tap water ประเทศไทยสามารถดื่มได้ไหม ดื่มได้แต่มันอาจจะ ไม่บริสุทธิ์แล้วก็ มีค่าความเป็นโลหะครับ conductivity มันก็คือ อาจจะเป็นค่าที่ทำให้มีโอกาสออกซิไดซ์และเกิดสนิม ถ้าไปดูตามท่อตามบ้านเราก็คือ ถ้าใช้น้ำประปามาดื่มเลยเนี่ย มันมีโอกาสที่เกิดออกซิเดชันแล้วก็ทำให้ร่างกายเราอาจจะมีการสะสมของแร่โลหะที่มีโอกาสทำปฏิกิริยากับออกซิเจน แล้วก็เกิดสนิมได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นการทดสอบให้เทียบความแตกต่างให้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ